เพจ
ไหน
เนี่ย
อันไหนเผ็ด
เนี่ย
เคยกินเหรอลูก เคยกินหรือเปล่า
ไม่เพจกระบาย
อ๋อ มันเผ็ดเกินไป
สำหรับผู้ใหญ่
อะไรนะ
สำหรับผู้ใหญ่
อ๋อ สำหรับผู้ใหญ่ วันนี้พี่กู๊ดมาทำอะไรกัน
ซื้อของเล่นโอ้โห มีก็หากูด้วยแก
มีกระติกน้ำ
กระติกน้ำของกูใช่ไหม
ใช่
เจ้าของกูน่ารักจังเนี่ยเจ้าของกูน่ารักจัง
แก้วของกู๊ด
มีอะไรอีกนะอ๋อไม่มีอะไรอีกอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีกเก๋
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหม อยากซื้อของเล่น
ก็เดี๋ยวรอยายแป๊บนึงได้ไหมครับ
นะครับ เว้ยเจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บตรงไหนไหนดูสิ
เจ็บ
ขึ้นมาเดี๋ยวปวดหัวครับ
เขียค่ะ
ครับ
อยากซื้อของเล่นแล้วว่า
รอยายแป๊บนึงยายไปซื้อข้าวอยู่ได้ไหมครับ
ต้า
ได้ไหมครับ โอเค
กูชอบเกมนี้มาก
เดี๋ยวเกเอ็นบอกให้ มา
ไหน
นี่นะปึ๊บ โอเคไหม
เหมือนสไลเดอร์เลยเนี่ย
ใช่ไหมเหมือนสไลเดอร์ใช่ปะล่ะ
อย่าเอาเข็นขอบไป
เออเดี๋ยวถอดให้ เอ้ายายมาแล้ว
พาราเตอร์
ไปยายนั่งด้วยเต้
แล้วตัวนี้นะ
ไหนยายซื้ออะไรมาบ้างเอามาดูซิ นี่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ ยว
ร้อนนะ
ร้อนนะลูกร้อนร้อนอย่าจับ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พี่ๆกินกัน มีเส้นอะไรบ้างไหนยายขอดูหน่อย
ตัวนี้ก็ทำอะไรให้ดู
มีเหลือง
ไหนพี่กูทำอะไร ทำอีกทีดิ
สไลเดอร์
หน้าเป็นสไลเดอร์ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสไลเดอร์ในรถมาแล้วครับ ถามจริงๆนี่นัดกันใส่มาหรือเปล่านี่เสื้อ
อ้าวสีเขียวเหมือนกันนี่นะ
ฮะ ฮะนัดเสื้อกันใส่มาหรือเปล่า
โอ้ ย
ใส่เสื้อสีเหมือนกันไหมพี่กู๊ดดูสิ โอ้โห อย่างเท่สีเหมือนกันเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็เกสีดำแล้วเกสีดำเสื้อสีเขียวเสื้อสีเขียว
เหมือนไหมอ่ะ เหมือน
เหมือนจะ
เหมือนจ้ะ
เหมือนจะ
จะไปแล้วนะ
โอเค
จะขยับรถแล้วนะ
ก็อยากก็อยากสีขาวเล่นนะ ขอเล่นเล่นเล่น
ไปยัง
ไปแล้ว
เอาชิ้นเล็กๆนะ
โอเค จะ จิกเก
เอาไว้เนี่ยมีหลายตัวด้วย
ไม่สวย
ไหนยายซื้ออะไรมาให้ดู โห Skibidi Toilet ไม่สวยแล้วเหรอ
ไม่ถูกใจ ตั้งหลายอันแล้วแบบเนี้ย
<laughs> บอกยายจ่ายตังค์ให้หน่อย
ลาบูบูกระเป๋าว่าไม่เอาเหลือใส่ของได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ ไม่ใส่ไปขึ้นรถเลยเดี๋ยวเปลี่ยนใจ
ไหนโชว์ก่อน ไปขึ้นรถ ใส่เองได้ไหมเนี่ย
แต่เอไม่ได้
ใส่เองได้ไหม
แต่เอได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก๋ใส่ให้นี่นี่นี่ทางนี้ครับแป๊บหนึ่งนะปึ๊บเก๋วางกล้องก่อน เดี๋ยวซี่อย่าเพิ่งซี่ หยิบมาก่อน
โอ้
มันต้องใส่ไปที่แขนก่อนมา โอเคไหนลองเป็นสไปดี้สิ โอ้
แก่ตาเลย
ใช่โดนเก๋เลยอ่ะ
เอาอีเอาอี
เอาอีกอ่ะ โอ้
ตอยเอามานี่
ชอบไหม
ชอบมาก
หอมแก้มหรือยัง โอ้
เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บจี้ยิงโดนเก๋ด้วยอ่ะ เอ๊ะยิงได้ไหม
ได้ ไง เอีย เก็บ
ก้มเก็บค่อยๆก้มเก็บใส่เป็นไฟแมนเลยนะมืออ่ะ
เดียว
เออโชว์โชว์ให้ดูนี่ เยี่ยมเลยชอบอีกแล้ว โอ้ยยิงเข้าเบ้าตา โอ้ย ดีนะตาใส่แว่นอ่ะ โอ้โหพี่กูทำร้าย อ้าไม่โดนถากผมไปหน่อยเดียว แล้วทำไมมายิงใส่เก๋ล่ะเนี่ย
ก็ชอบเก๋ดี
ฮะ โอ้เออ ไม่ไหวแล้ว
อืม
ยอมแพ้
ก็ก็ก็แฟนนะกูจะนะ อืม แฟนมัน
ไปแมนจะไปไหน
ยายไปนู่นเลย
ยายไปซื้อทุเรียนอยู่
แล้วแกเอาให้หน่อย
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตัวข้างหลังไง
ข้างหลังเหรอ
ไปไหนแล้ว
เห็นไหม
เอ๊ะ
เห็นไหม
เห็นแล้วสีขาวๆเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่
นี่อยู่นี่อ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค ไปเล่นต่อได้
ไปได้ต่อได้
ใครไปซื้ออะไรมา
ทุเรียน
แกะดูหน่อยได้ไหม ดูซิภูเป็นยังไงบ้าง พี่กู๊ดกินทุเรียนหรือเปล่า โห ยายไปซื้อทุเรียนมาดูสิ ว้าว ช่ำๆมาก เนื้อนุ่มไหม
เ
พี่โก๊ต
ทุเรียนกับพี่กู๊ด
มื่อกี้ เมื่อกี้
อ่าเวลาเล่นของต้องยังไงครับ ต้องรู้จักเก็บใช่ไหม
ใช่
ใช่ จะได้มีไว้เล่นเยอะๆนานๆใช่ไหมครับ งั้นเราต้องเล่นอย่างถนอมรู้ไหมครับลูก เออหัวที่มีเยอะ ไหนลาบูบูสิ
ลาปูลาปูลาปู
ลาบูบูบู
ลาปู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 
ในร้านเลย มาเข้าไป นั่งนี่นั่งนี่ นี่ดูสิใส่เชือกได้ด้วยเห็นไหมพอใส่เชือกปุ๊บเวลาใส่แล้วยิงเป็นไง ยิงก็จะดึงเชือกกลับมาได้อีกอ้าวดึงกลับมา ปึ๊บ อย่างนี้ก็ไม่หายแล้วใช่ไหม ได้ลูกตรงนั้นปิดไม่ได้
คิวที่ สี่สิบเจ็ด
เอ๊ะ
เครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
อยู่ที่สี่สิบเจ็ด ของเรานี่นะ ได้เครื่องดื่มแล้วรอแป๊บหนึ่งนะได้ของแล้วพี่กู๊ด ไปกันยัง ไปขึ้นรถ รถอยู่ไหน อ้าวยิงไปทั่วเลย ไปขึ้นรถได้แล้วนู่นไป ว่าไงลูก
เป็น เป็น เอฟ ซี เนาะ
เอาเป็น เอฟ ซี น้องเหรอ
ใช่หนูดูในยูทูบ
หนูอยู่ไหน
อยู่ที่นี่เนี่ย
เหรออยู่ที่นี่เหรอลูกพี่กู๊ด
อยู่ที่นครปฐม
พี่เป็น เอฟ ซี ด้วย <laughs> ชื่ออะไรลูก
ชื่อวัดค่ะ
เหรอ ดูน้องมานานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้วเหรอจำน้องได้เหรอ
พี่หนูชอบเรียกว่า หนูชอบเรียกนะว่าอัตตพุทธอยู่ไหน
<laughs> อะไรนะ
อัตตพุทธ
เหรอ แล้วหนูมากับใคร
มากับพ่อ
เหรอ ไปยังพี่กู๊ดบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย
แป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน
อ้าวเดี๋ยวขอถ่ายรูปพี่กู๊ดพี่ขอถ่ายรูปก่อนครับมาดิมานี่พี่มีโทรศัพท์มาถ่ายรูปพี่กู๊ดด้วย เดี๋ยวยืนให้พี่ถ่ายรูปหน่อยนะ ดูสิสนใจในของเล่นอยู่มีกล้องไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอัพลงในเพจน้องให้ก็ได้หรือว่าดูในช่องก็ได้นะอ่ะยืนคู่น้องนี้พี่กู๊ดยืนคู่หน่อย ยืนเฉยๆหันหน้ามา ทางนี้ <laughs> อ้าวยืนตรงนี้อ้าวน้องขยับเข้ามาหนึ่งสองยิ้มบ๊ายบายด้วย โอเค เดี๋ยวเอารูปไปอัพลงในเพจให้นะ บ๊ายบาย ไปพี่กู๊ดไปกันได้แล้ว ขึ้นรถ คืออะไรเนี่ยท่านี้คืออะไร มาขึ้นรถ
ชอบ
กูชอบ ชื่นใจไหม โอเค ชื่นใจมากแล้วกลับไปกินข้าวด้วยนะครับ ครับผมก่อน
ครับผม
มาบ๊ายบายพี่ๆปิดคลิปก่อนเร็ว
บาย
จุ๊บด้วย
บาย
อือหือแล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้พี่กู๊ดออกมาข้างนอกแค่แป๊บเดียว
บาย